สวัสดีค่ะ คุณครูสอนชั้นม .สี่ วันนี้เรามาสุดท้ายของสาระของหลักสูตรแล้วนะคะ สาระวรรณคดีวรรณกรรม สาระวรรณคดีวรรณกรรมเนี่ยครูเชื่อเหลือเกินว่าพวกเรานะคะคุณครูเนี่ยชอบสอนเด็กๆก็ชอบเรียนนะคะชอบสอนชอบเรียนที่จริงไม่ต้องพูดอะไรกันมากเขาชอบสอนชอบเรียนแล้วแต่อยากจะถามลึกลงไปว่าชอบสอนแล้วชอบเรียนแล้วได้ตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรไหมเพราะเราเป็นคุณครูผู้จัดการศึกษาให้ความรู้กับเด็กจัดการเรียนรู้ให้เกิดให้เกิดขึ้นและสิ่งที่เขารู้หรือเขาชอบนั้นมันได้ตามที่หลักสูตรต้องการหรือไม่เรามาดูกันนะคะเรามาดูกัน เอ่อในของม .สี่ เนี่ยเราจะเรียนอยู่ด้วยกันเอ่อมีเรื่องอะไรบ้างนะอีเหนาตอนศึกกะมังกูหนิงเอ่อนิทานเวตาลตอนที่สิบหรือเรื่องที่สิบนิราศนรินทร์คำโคลงอ่าหรือเรื่องหัวใจชายหนุ่มหรือไม่มีหัวใจหญิงสาวนะนะมีหัวใจชายหนุ่มหรือว่ามีมงคลสูตรคำฉันอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้วรรณคดีวรรณกรรมในชั้นม .สี่ เนี่ยคุณครูที่สอนม .สี่ ดูหมดหรือยัง เคยอ่านหมดหรือยังเคยรู้ไหมว่าสอนทั้งหมดกี่เรื่องในปีนี้ในเทอมนี้เรามีทั้งหมดกี่เรื่องเราจะสอนกี่เรื่องแล้วเรื่องหนึ่งจะใช้เวลาสอนเท่าไหร่แล้วเรื่องเรื่องนั้นๆเราจะสอนอะไรกับเขานะคะวรรณคดีวรรณกรรมไม่ได้บอกชื่อไว้ในหลักสูตรถ้าเปิดหลักสูตรดูไม่มีนะคะไม่มีบอกว่าจะต้องเรียนเรื่องนมัสการคุณานุคุณหัวใจชายหนุ่มนะหรือเรื่องของเวตาลเรื่องที่สิบอะไรต่างไม่ได้บอกแต่จะบอกเอาไว้เป็นภาพรวมว่าวรรณคดีวรรณกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาวรรณคดีวรรณกรรมเกี่ยวกับเรื่องของคำสอนวรรณคดีวรรณกรรมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นหนังสือเรียนหรือเรื่องที่เราเรียนนั้นคุณครูให้ทราบโดยทั่วกันว่าเป็นแนวเป็นสื่อที่กระทรวงเขารวบรวมแล้วเขานำแนวทางมาว่าอ่ะเรื่องแบบนี้ไปจัดการเรียนรู้แต่จัดการเรียนรู้อะไรแต่จัดการเรียนรู้อะไรนะคะในสื่อเหล่านี้ไปดูมาตรฐานไปดูเรื่องของเอ่อในเรื่องของจุดมุ่งหมายหรือมาตรฐานการเรียนรู้นะคะเราไปดูตัวนี้ไปดูมาตรฐานการเรียนรู้ก่อนก็ได้นะคะว่ามาตรฐานหรือจุดมุ่งหมายของหลักสูตรแกนกลางเนี่ยในเรื่องวรรณคดีวรรณกรรมเนี่ยเขาต้องการให้เราจัดการเรียนรู้เรื่องอะไรเด็กเรียนวรรณคดีที่เขาแนะนำมา สี่ ห้า หก เรื่องเจ็ดเรื่องแปดเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยรู้สึกจะเป็นเรื่องเยอะทีเดียว เจ็ดแปด เรื่องนะคะของม .สี่ เนี่ยเขาให้เราจัดการเรียนรู้แล้วให้เด็กเกิดอะไร เกิดความเข้าใจ และ แสดงความคิดเห็นเข้าใจและแสดงความคิดเห็นนะคะ และวิจารณ์ในวรรณคดีวรรณกรรมที่เอามาเป็นสื่อเป็นตัวอย่างนี้อย่างเห็นคุณค่าแล้วนำเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ให้เขาให้เราจัดแล้วเด็กเกิดความเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นตรงพอบอกเข้าใจปั๊บเนี่ยเราอย่าลืมนะเดี๋ยวเราต้องไปวิเคราะห์เรื่องว่าเข้าใจเนี่ยมันอยู่ในส่วนไหนของการพฤติกรรมการเรียนรู้ของเด็กนะคะอ่าและให้เข้าใจแสดงความคิดเห็นนะแสดงความคิดเห็นจะพูดหรือเขียนก็แล้วแต่นะคะแล้วก็วิจารณ์อย่างเห็นคุณค่านี่คือภาพรวมของมาตรฐานหรือจุดมุ่งหมายของหลักสูตรในการที่จะจัดการเรียนการสอนวรรณคดีวรรณกรรมนะคะแต่นี้ถ้าเราจะเอาเรื่องอะไรมาเช่นสมมุติว่าเรามีอยู่ สี่ ห้า หก เรื่อง เจ็ด เรื่อง แปด เรื่องที่ทางแนวของกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดมาให้เป็นแนวเป็นใช้เป็นสื่อการสอนเนี่ยที่จะให้สร้างความเข้าใจเห็นคุณค่าเนี่ยนะฮะเราเอามาเลือกบางเรื่องได้ไหมคงไม่ได้แต่ว่าเราสามารถจะจัดสรรปันส่วนได้ว่ามีทั้งหมดเจ็ดเรื่องแปดเรื่องในเทอมที่หนึ่งอาจจะสอนกี่เรื่องในเทอมที่สองอาจจะสอนกี่เรื่องเราต้องดูเวลาว่าเวลาในช่วงระยะเวลาไหนในช่วงเทอมต้นอาจจะมีเวลามากหน่อยในช่วงเทอมปลายอาจจะมีเวลาน้อยหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดให้ดีเพราะว่าม.ปลายม.สี่ ม.ห้า ม.หกมีเวลาเพียงแปดสิบชั่วโมงต่อหนึ่งปีเพราะมีสองร้อยสี่สิบชั่วโมงในหนึ่งหลักสูตรถูกไหมฮะในหลักสูตรสี่ ห้า หกในมีสองร้อยสี่สิบชั่วโมงเพราะฉะนั้นมีแปดสิบชั่วโมงแปดสิบชั่วโมงนี้สี่สิบชั่วโมงในหนึ่งเทอมเพราะฉะนั้นหนึ่งภาคเรียนนี้มีสี่สิบชั่วโมงแล้วสี่สิบชั่วโมงก็ไม่ใช่มีวรรณคดีวรรณกรรมทั้งหมดยังมีสาระหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เราพูดกันมาแล้วนี่นี่เป็นสาระหนึ่งเพราะฉะนั้น เรื่องของเวลาก็จะต้องจัดให้พอเหมาะพอสมเพราะว่าจะต้องเป็นการอ่านอะไรคะเพื่อที่จะให้อ่านแล้วเข้าใจแสดงความคิดเห็นอย่างเห็นคุณค่านี่คือจุดหมายว่ามันมีจุดประสงค์อยู่แค่นี้จุดหมายอยู่แค่นี้เราจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ที่จะสร้างความเข้าใจได้เพราะฉะนั้นเราดึงเอามาว่าในม.สี่ เราจะเอาถึงขั้นขนาดที่ว่าวิจารณ์เลยไหมหรือจะเอาแบบแบบชนิดที่ว่าเอาวิเคราะห์แล้ววิจารณ์ไปด้วยซึ่งเราสามารถจะจัดได้หลายรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งก็คือทั้งห้าเรื่องหกเรื่องเจ็ดเรื่องแปดเรื่องอะไรเนี่ยเราจะสอนทั้งหมดในส่วนที่ จุดมุ่งหมายหรือมาตรฐานหลักสูตรต้องการคือให้เข้าใจด้วยแล้วก็ให้วิจารณ์ได้ด้วยเห็นคุณค่าด้วยทั้ง เจ็ดแปด เรื่องในแล้วก็แบ่งเอาสี่เรื่องสี่เรื่องสามเรื่องสี่เรื่องอะไรก็ตามหรือว่าจะเอาแค่ว่าเอาวิเคราะห์นะเอาวิจารณ์หรือจะเอาวิเคราะห์ก่อนแล้วเดี๋ยววิจารณ์อีกทีหนึ่งก็สุดแท้แต่อันนี้คุณครูก็สามารถที่จะเลือกเอ่อวิธีการหรือเลือกเอาส่วนหรือเนื้อหาเนี่ยแบ่งสัดส่วนให้พอเหมาะพอเจาะแต่เมื่อสอนจบแล้วเนี่ยในเรื่องของม.สี่เนี่ยเราสามารถจะบอกได้ว่าเราครอบคลุมมาตรฐานการเรียนรู้หรือ จุดมุ่งหมายของหลักสูตรนะคะจริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของหลักสูตรนี่มันม สี่ ม ห้า ม หกนะเข้าใจเนี่ยนะแสดงความคิดเห็นอย่างเห็นคุณค่าเนี่ยนะมันม สี่ ม ห้า ม หกเพราะฉะนั้นอาจจะเข้าใจก่อนยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นก็ได้หรือแสดงความคิดเห็นไปด้วยก็ได้หรือวิเคราะห์ วิเคราะห์เข้าใจแล้วก็วิเคราะห์ก็ได้แล้วก็ไปวิจารณ์แสดงความคิดเห็นอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะอันนี้มันอยู่ที่คุณครูจะแบ่งสาระอย่างไรให้มันง่ายต่อการที่จะสร้างการจัดการเรียนรู้เพราะเราเป็นคนออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นในที่นี้เราจะมาพูดกันว่าเราจะให้เขาวิเคราะห์ แล้วก็วิจารณ์นะคะวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์ไปพร้อมๆกันแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องแค่ว่า เจ็ดแปด เรื่องแค่ตรงนี้นะคะนี่คือผลลัพธ์ทีนี้พอเรากำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้ว่าจบแล้วเราเด็กเราจะได้ในเรื่องของวิเคราะห์ก็เป็นแยกแยะอะไรได้แล้วก็สามารถจะให้คำความคิดเห็นอย่างเป็นเหตุเป็นผลอย่างวิจารณญาณได้อันนี้เราก็เราก็ค่อยมาดูว่าเราจะจัดอย่างไรทีนี้ก่อนที่เราจะจัดอย่างไรย้อนกลับมาดูนิดหนึ่งว่าแล้วเด็กเคยถามเราไหมว่าเราเนี่ยจะเรียนวรรณคดีวรรณกรรมเนี่ยเราเรียนมาถึงม สี่ เนี่ยม หนึ่ง ม สอง ม สาม คุณครูก็คงจะได้พูดกันไปบ้างแล้วเราว่าเรียนไปแล้วได้อะไรเรียนไปแล้วทำไมเรียนไปทำไมเรียนไปแล้วมีประโยชน์อะไรก็คงจะใส่ความรู้สึกสร้างความตระหนักให้เด็กเยอะแยะมากมายม สี่ ก็จำเป็นอีกเหมือนกันนะฮะม สี่ นั้นถ้าเด็กไปโรงเรียนเดียวกันเรียนมาจากครูคนเดียวกันม หนึ่ง ม สอง ม สาม และม สี่ มาสอนอีกก็คงจะตอกย้ำครูก็อาจจะทบทวนได้ว่าจำได้ไหมที่ครูเคยบอกแล้วว่าเราเรียนไปทำไมลงมาทบทวนกันซิแต่บางทีม สี่ อาจจะเป็นเด็กต่างโรงเรียนก็ดีหรือเด็กที่ไม่เคยมีพื้นฐานในการที่จะถูกกระตุ้นหรือสร้างแรงจูงใจมาก็ดีเพราะฉะนั้นคุณครูจะต้องทบทวนขึ้นมาว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียนกันไปทำไมนะคะอันนี้เป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับเด็กนะคะเรียนไปทำไมหรือว่าทำไมถึงไม่อยากเรียนอันนี้นะคะเรียนไปทำไมหรือทำไมไม่อยากเรียนหรือทำไมอยากเรียนอันนี้ก็แล้วแต่บางคนก็บอกว่าไม่เห็นอยากเรียนเลยเรื่องโบราณโบราณเก่าๆแก่ๆไม่เห็นมีอะไรเป็นประโยชน์เป็นสาระเดี๋ยวนี้ทันสมัยต้องต้องเป็นเรื่องใหม่ๆนะคะแล้วก็เอาไปใช้ทำอะไรก็ไม่ได้เวลาไปสอบถามโอเน็ตอะไรออกข้อสอบออกมาก็เป็นความรู้ความจำซะเยอะเลยไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรไม่มีคำตอบที่สามารถที่จะอธิบายอะไรได้เลยมันก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้หรือว่าคำสอนต่างๆหรือการสอนของครูเดิมๆครูก็เล่าไปครูก็อธิบายไปเล่าเสร็จจบก็ทำแบบฝึกหัดถามตอบไม่มีอะไรที่มันหนุกหนานเลยอะว่าอย่างนั้นนะฮะไม่สนุกไม่สนานเลยเพราะฉะนั้นทำอย่างนี้ทำให้เด็กเนี่ยก็ไม่อยากจะเรียนนี่คือบางคนบางกลุ่มนะไม่ใช่เด็กทั้งหมดแต่เด็กบางกลุ่มก็ชอบนะเพราะอะไรรู้ไหมได้ฟังเนื้อเรื่องได้สนุกสนานมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆแล้วก็ ครูเล่าก็เล่าก็เล่าจะเล่าซ้ำเล่าซากอะไรก็เด็กก็ชอบอยู่แล้วในเรื่องของการฟังนะคะมากกว่าที่จะให้เขาไปอ่านเองเอาละค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้สร้างความตระหนักแล้วนะคะเราสร้างแรงจูงใจให้เขาเห็นภาพว่าไอ้ที่ไม่อยากเรียนนั่นนะก็เพราะว่าไม่รู้คุณค่าใช่ไหมไม่รู้ว่าเป็นประโยชน์ยังไงใช่ไหมแต่ว่าที่อยากเรียนมันเป็นเอ่อเราที่เราเรียนไปเรียนรู้ไปแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรเพราะว่าวรรณคดีวรรณกรรมเป็นเหมือนเหมือนเสมือนขุมทรัพย์ที่บรรจุความรู้ความคิดอะไรมากมายของกวีของคนแต่งเอาไว้เยอะสะท้อนให้เราเห็นทั้งประวัติศาสตร์สังคมเศรษฐกิจการดำรงชีวิตศาสนาพิธีกรรมขนบวัฒนธรรมธรรมเนียมประเพณีโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆเขาจะได้เห็นว่าโอ้โหสิ่งที่ได้จากวรรณคดีวรรณกรรมมามันเยอะเพราะฉะนั้นมันน่าเรียนนะคะ อพอเราได้ทราบเราสร้างแรงจูงใจอย่างนั้นเรามาดูสาระในวรรณคดีวรรณกรรมนะคะว่ามันจะมีสาระเยอะแยะมากมายในหลักสูตรแต่เราเลือกเอามาเราบอกว่าในม สี่ นี้เราจะเอาวิเคราะห์นะแล้วก็วิจารณ์นะเราเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะคะวิเคราะห์วิจารณ์ซึ่งเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วในเรื่องของจุดมุ่งหมายของผลลัพธ์ของเรานะคะแล้วก็คุณค่าที่เราบอกแล้วว่าไอ้ที่ไม่อยากเรียนเพราะอะไรแล้วก็เรียนไปแล้วมันจะได้อะไรมากมายทีเดียวอย่างน้อยๆนักเรียนก็ได้เป็นคนไทยเต็มความภาคภูมิคือได้สืบทอดมรดกที่เป็นสมบัติของชาติแล้วแหละนะคะแล้วก็ได้รับรส ความไพเราะความงามจรรโลงใจสนุกสนานให้ความบันเทิงเริงใจแล้วแนวคิดอะไรต่างๆก็ได้ขึ้นมาอันนั้นก็คือเราได้ทบทวนหรือเราได้สร้างแรงจูงใจไปแล้วนะคะจากนั้นไปเราจะลงมือสอนแล้วอาจารย์คะคุณครูคะอย่าลืมนะคะความรู้พื้นฐานนั้นเราคงจะต้องทบทวนนิดนึงวรรณคดีเป็นยังไงวรรณกรรมเป็นยังไงนะคะแล้วก็เขาเรียนม สี่ มาแล้วก็คงจะแยกแยะได้ว่าถ้าจับวรรณคดีเรื่องใดหรือวรรณคดีว่าสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าเป็นวรรณคดีศาสนาพิธีกรรมคำสอนอันนี้เราคงจะต้องมองในรูปแบบตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะคะเพราะมีวรรณคดีแต่ละวรรณคดีเลือกแต่ละเรื่องที่เขาเลือกมาให้เรียนนั้นจะมีความแตกต่างกันนะคะซึ่งจุดเน้นหรือเขาต้องการที่จะสะท้อนอะไรบางอย่างนี่มันแตกต่างเพราะฉะนั้นในระดับม สี่ เนี่ยคือเรียกว่าจับวรรณคดีแล้วเราสามารถจะบอกได้ว่าอ่าอย่างเช่นเรื่อง คำนมัสการคุณานุคุณเนี่ยมองไปแล้วจะไปเน้นในเรื่องของอะไรคะเรื่องคุณธรรมในเรื่องอะไรคะนะคะเรื่องของความกตัญญูกตเวทีอันนี้เรื่องของคุณธรรมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะตอนนี้เราไปถึงเอ่อเราความรู้พื้นฐานที่เราจะต้องเอามาวิเคราะห์เพราะนั้นจะวิเคราะห์อะไรนะคะจะวิเคราะห์อะไรเราก็ไปดูในเรื่องของสาระรูปแบบต่างๆที่เราจะจัดการเรียนรู้วรรณคดีวรรณกรรม อย่างแรกเลยที่สำคัญที่ครูจะต้องไม่ลืมนะคะว่าคุณครูเองและนักเรียนเองเรียนกี่เรื่องเจ็ดเรื่องแปดเรื่องเรื่องทุกเรื่องต้องรู้ตั้งแต่ต้นจนจบรู้เรื่องย่อๆก็ยังดีแต่จะมารู้เฉพาะตอนอย่างเช่นอีเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงก็รู้แต่เฉพาะตอนศึกกะหมังกุหนิงเท่านั้นเองเอ่อว่าเมืองดาหารบกับเมืองอะไรต่อมีอะไรอย่างนี้ไม่ได้ ต้องรู้ตั้งแต่ต้น การรู้ตั้งแต่ต้นมันรู้เขารู้เรา เพราะฉะนั้นเมื่อมันรู้เขารู้เราเวลาที่เราวิเคราะห์เราแยกแยะมันก็จะชัดเจน เวลาที่เราจะวิจารณ์มันก็จะวิจารณ์ได้เพราะมันมีที่มาที่ไป แต่ถ้าเจาะเฉพาะตอนนั้นแล้วมันก็จะไม่ครอบคลุม เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะหาวิธีการที่จะทำให้เด็กนะรู้เรื่องราวทั้งหมด ไม่ได้ให้อ่านทั้งเล่ม แต่ว่าให้ให้รู้เรื่องทั้งหมด คุณครูก็ต้องรู้เรื่องทั้งหมดก่อน ไม่ใช่รู้เฉพาะตอนนะคะ พอรู้เรื่องทั้งหมดแล้วจะสามารถย่นย่อและสรุปโฟกัสไปที่ตอนที่เลือกมาเรียนนะคะ อันนี้อันนี้สำคัญที่สุดเลย ประเด็นที่สองคือการอ่านจับใจความในเรื่องต่างๆนั้นจะทำให้รู้ตอนไหนก็ตาม ไม่ใช่จะให้วิเคราะห์หรือให้วิจารณ์โดยที่ขาดการอ่าน จะต้องอ่านจับใจความมาก่อน เพราะฉะนั้นเด็กๆที่เรียนมาแล้วจะเห็นว่าการอ่านในใจหรือการอ่านจับใจความนั้นมีความสำคัญมากๆเลย มันจะต้องอ่านให้รู้เรื่องว่าตกลงเรื่องนี้มันใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็เรื่องราวมันเป็นอย่างไรสรุปสาระออกมาสรุปสั้นๆออกมาว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอย่างไรนะคะ นี่คือการอ่านจับใจความต้องอ่านนะคะ ต้องอ่านจะเป็นอ่านเดี่ยวอ่านคู่อ่านกลุ่มอะไรก็แล้วแต่ก็ใช้เทคนิคการอ่านเข้ามาช่วยนะคะ จะเป็นเทคนิคการ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช จะเป็นเทคนิคของอะไรก็ตามเอามาช่วยกันนะหรือ เอส คิว ที อาร์ อะไรก็เอามาช่วยในการอ่านเพื่อได้ใจความก่อนนะคะ แล้วจากนั้นไปแล้วก็เราถึงจะต้องไปวิเคราะห์อะไรต่อมีอะไรเราถึงจะแยกแยะอะไรได้นะคะ แล้วถึงจะไปวิจารณ์ได้ทีนี้เรื่องของการเล่าเรื่องก็เหมือนกันนะคะ รูปแบบที่เราจะมาจัดการเรียนการสอนเนี่ยเรื่องของการเล่าเรื่อง พอเราอ่านแล้วเราสามารถเล่าได้ เล่าเรื่องย่อได้ เล่าเรื่องของตอนนั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเล่าเรื่องก็มีความจำเป็น เรื่องการใช้คำถามนะ การใช้คำถามจะช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์ช่วยในการวิเคราะห์ว่าอ่ามันคืออะไรอย่างไรที่ไหนมันเกี่ยวข้องกับอะไรมันเชื่อมโยงกับอะไรอย่างเนี้ยการใช้คำถามเป็นสื่อที่ไม่ต้องลงทุนดีมากเลย เอามาใช้ช่วยในการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของการถามเรื่องราวต่างๆได้นะคะในเรื่องรูปแบบการจัดการเรียนการสอนจะเห็นได้ว่ามันมีวิธีสอนมีรูปแบบเนี่ยหลากหลาย ซึ่งเราจะเลือกเอาไปใช้ในกิจกรรมตอนแต่ละตอนที่เราต้องการที่เราจะเอาความรู้ให้เด็กได้รับความรู้และเราต้องการที่จะวัดนะคะในรูปแบบอื่นๆเราดูที่ว่าเราจะมีทักษะปฏิบัติตอนไหนไหมเราเรียนวรรณคดีวรรณกรรมวรรณคดีวรรณกรรมเราบอกว่าเราสามารถเราจะต้องการให้เขาวิเคราะห์กับวิจารณ์แล้วเขาก็จะสามารถบอกคุณค่าอะไรต่างๆออกมาได้นั่นก็แปลว่า องค์ความรู้ในเรื่องพุทธิพิสัยนะเยอะกว่าแต่เรามาอีกนิดนึงก็คือทักษะในเรื่องของการปฏิบัติหรือการฝึกเนี่ยนะมันมีตอนไหนไหมก็จะมีอยู่ตอนหนึ่งก็คือการวิเคราะห์นั่นแหละเพราะเราจะให้เขาวิเคราะห์เป็นใช่ไหมคะบอกได้ใช่ไหมคะว่าเขาเข้าใจอะไรอย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะมีฝึกปฏิบัติในการวิเคราะห์สักหน่อยนึงแต่ว่าเขาคงไม่ได้เน้นอะไรเยอะแต่แต่ที่สำคัญคือเขาจะต้องเข้าใจเพราะหลักสูตรบอกสร้างความเข้าใจเข้าใจนี้ก็ต้องไปดูนะของบลูมของบลูมนี่รู้รู้จำนะเข้าใจเข้าใจนี้พฤติกรรมจะแสดงออกอะไรบ้างเข้าใจก็คือตั้งคำถามได้อธิบายได้บอกได้นะฮะวิจารณ์ได้อะไรเนี่ยเนี่ยคือเข้าใจ นะคะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมตรงนี้มันจะไปตอบรับกันในเรื่องของการวัดและประเมินผลนะคะเราก็เลือกรูปแบบที่จะสร้างความเข้าใจตรงนี้ด้วยการเราออกแบบให้เขาเอ่อสามารถอธิบายเราได้สามารถจะบอกเราได้สามารถจะแยกแยะอะไรได้อย่างนี้เรียกว่าเข้าใจนะคะอ่ารูปแบบเราเลือกละหลังจากนั้นเมื่อเราเลือกรูปแบบแล้วเราไปดูการวัดและประเมินเมื่อเราบอกว่าพุทธิพิสัยเราจะอยากให้เขารู้ว่าเรื่องราวมันเป็นมาอย่างไรอยากให้เขารู้ว่าเออมันมีคุณค่าอย่างไรอยากให้เขาวิจารณ์อะไรได้อย่างไรเราใช้เครื่องมือวัดให้ตรงว่าเราจะว่าให้เขาเอ่อบอกให้เราได้เราก็ใช้เครื่องมือถามไปก็อาจจะเป็นกขคงก็คือพุทธิพิสัยใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องปฏิบัติก็ให้เขาปฏิบัติแต่ก็ไม่ได้เน้นเยอะในเรื่องของการฝึกวิเคราะห์เพราะว่าวรรณคดีวรรณกรรมเราไม่ได้มาฝึกวิเคราะห์ฝึกวิเคราะห์แต่เราให้เรียนรู้ว่ามันมีอะไรโดยใช้วิธีการวิเคราะห์แต่ไม่ได้เน้นเรื่องวิเคราะห์แต่เราเน้นเรื่องของการนำเอาความรู้เรื่องวิเคราะห์ไปแจกแจงไปแยกย่อยในเนื้อหาต่างๆให้บอกมานะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของความเข้าใจนะคะซึ่งความเข้าใจก็จะสร้างได้หลากหลากหลายรูปแบบเลยนะคะอ่าเราก็มีการวัดและประเมินผลดังนั้นโดยสรุปแล้วจะพบว่าในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของวรรณคดีวรรณกรรมในระดับชั้นม สี่เนี่ยนะคะในระดับชั้นม สี่เนี่ยเราก็จะต้องเอ่อทำให้เด็กเขาตระหนักหรือว่ามีกำลังใจเอ่อมีเกิดแรงจูงใจภายนอกในเรื่องที่จะทำให้เห็นคุณค่าว่าอ่านวรรณคดีวรรณกรรมแล้วได้อะไรต่อมีอะไรมากมายในชีวิตนอกจากได้ความรู้แล้วได้ความบันเทิงจรรโลงใจแล้วยังได้เห็นตัวอย่างดีๆในเรื่องการใช้ภาษาด้วยฝึกฝนการใช้ทักษะภาษาเอาไปใช้เลือกเอ่อเรียกว่าเรามีความสามารถในการใช้ภาษามากขึ้นแล้วเพราะเราเห็นตัวอย่างถูกไหมฮะและเราได้เห็น สิ่งที่มันปรากฏอยู่ในนั้นที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของคุณค่าด้านต่างๆนะฮะเรื่องแนวคิดเรื่องข้อคิดอะไรหลักต่างเหล่านี้นี่คือสิ่งที่เราได้จูงใจเราบอกเขาจากนั้นแล้วเราก็มีการทบทวนใช่ไหมคะเรามีการทบทวนความรู้ในเรื่องของวรรณคดีวรรณกรรมในเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องของสิ่งที่เราจะดูในในแต่ละเนื้อหาเนื้อหานั้นนะคะว่าเรานี้เราจะวิเคราะห์อะไรวิเคราะห์ผู้แต่งวิเคราะห์ที่มาที่ไปหรือว่าวิเคราะห์ในเรื่องของกลวิธีการแต่งการใช้ภาษาอะไรต่างๆสภาพสังคมสภาพต่างๆแล้วก็คำสอนคติเตือนใจคำข้อคิดอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้เมื่อเราวิเคราะห์แล้วเราวิจารณ์ออกมาเนี่ยแล้วเราก็วัดผลเราก็เอาแบบวัดผลนี้มันให้ตรงพอตรงแล้วเรียบร้อยสรุปสุดท้าย อย่าลืมนะคะ พอเราวัดผลด้านพุทธิวิสัยแล้ว เราวัดผลเรื่องของทักษะปฏิบัติในเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์เล็กน้อยนะคะ แล้วก็เสริมพลังบวก การเสริมพลังบวกนั้นอาจจะนำเอาเรื่องของคุณค่าหรือประโยชน์ของการศึกษาวรรณคดีวรรณกรรมเอามาย้ำซ้ำเตือนอีกทีหนึ่งก็ได้ว่ามันให้ความบันเทิงและให้ความรู้อย่างไร ตรงนี้เป็นการทำให้เด็กนั้นรู้และเข้าใจ แล้วก็รู้สึกตระหนักในเรื่องของคุณค่าของวรรณคดีวรรณกรรมมากขึ้นนะคะ ครูฝากเอาไว้ว่าสอนสนุกนะคะ แล้วก็ได้ความรู้ด้วย แล้วก็ตรงหลักสูตรด้วย สบายใจทั้งครูผู้สอนและสบายใจทั้งผู้เรียนที่ได้รับประโยชน์นะคะ สำหรับวันนี้สำหรับม สี่ ก็ขอขอบคุณมากที่เราติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ มีอะไรที่เราจะพูดคุยกันต่อไปก็เราคงจะมีโอกาสได้มาพูดคุยกันต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education